ซูมดูชัดๆเลยค่ะคันนี้ ใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพแบบนี้นะคะ หายากนะคะ ไมล์ก็น้อยมือก็เดียวเนาะผ่านมาขนาดนี้แล้วแบบใช้แค่นี้นะคะ ไมล์แท้อีกต่างหาก คันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2G เนาะปี 2015 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 86 แรงม้านะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรได้บ้างนะคะ E20 ก็เติมได้นะคะ เบนซิน 91 95 ก็เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะคะสวัสดีค่ะ อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะมุกมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะ คันนี้ Toyota Yaris 1.2G ปี 2015 คันนี้ได้สีแดงเลยเนาะดูจากรูปได้เลยสีก็แดง ป้ายก็แดงนะคะ คันนี้และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นรถมือเดียวเนาะใช้คนเดียวผู้หญิงขับนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยทำสีสักชิ้นเลย ไมล์แท้รับประกันนะคะ ไม่แท้มาคืนได้เลยค่ะเดี๋ยวซูมดูชัดๆนะคะคันนี้ ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่รูปทรงในโฉมนี้เขาจะดูเหมือนโฉมปลาดุกเนาะมีหนวดยื่นออกมาประมาณนี้นะคะ คนเขาเรียกกันนะคะ ยางนะคะจะเป็นยางขอบ 15 นะคะ เป็นล้ออลลอยเนาะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มือเปิดปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเนาะนี่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ นี่เลยภายในจะเป็นโทนแบบสีดำๆนะคะ ดูแลรักษาง่าย เบาะจะเป็นเบาะผ้าเนาะเดินด้ายสีส้มนะคะ ตัดกับสีดำ สีแดงเนี่ยรถสีแดงแต่ว่าเดินด้ายสีส้มก็คือว่าเข้ากันกับตัวรถเนาะเป็นโทนเดียวกันว่างั้นก็ได้นะคะ จะดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารห้องผู้โดยสารกันบ้าง นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกัน เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะคะว่าคันนี้นะคะ เดิมจริงๆ นี่เลย เม็ดอาร์คยังอยู่ครบยังสวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ คือได้คันนี้ไปนี่แบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไมล์แท้จริงๆด้วยนะคะ มือเดียวมือเดิมใช้คนเดียวใช้งานน้อยมาก สภาพป้ายแดงเลยค่ะ Toyota Yaris เขาว่าขึ้นชื่อในเรื่องของรถแฮชแบ็กอยู่แล้วเนาะ คือถือว่าเป็นรุ่นในดวงใจของใครหลาย ๆ คน ถ้าคิดถึง Eco Car นี่เขาจะแบบอยากได้ Yaris อยากได้ Yaris ประมาณนี้นะคะ ภายในก็อย่างที่เป็นแฮชแบ็กด้านหลังกว้างขวางมาก ๆ เนาะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะยังอยู่ครบค่ะ นี่ เหมือนไม่เคยได้ใช้เลยนะคะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูน็อต ด้านหลังกันบ้าง น็อตไม่เคยขันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เดิมจริงๆ เดิมทุกจุดนะคะ สีนี่ก็ไม่เคยทำสักชิ้นค่ะคันนี้ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านนี้บ้างนะคะ นี่แผงประตูนะคะ นี่เลยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ สภาพใหม่จริงๆค่ะ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้าง นี่เลย เดิมๆทุกจุดเดิมจริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวดูไฮไลท์กันเลยว่าคันนี้ไมล์แค่ 17,000มันจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆว่าไมล์ 17,000 กว่าเนี่ย มันจริงไหมนะคะลองสตาร์ทกันดู นี่ซูมดูชัดๆเลยค่ะคันนี้ ใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพแบบนี้นะคะ หายากนะคะ ไมล์ก็น้อยมือก็เดียวเนาะผ่านมาขนาดนี้แล้วแบบใช้แค่นี้นะคะ ไมล์แท้อีกต่างหาก หายากจริงๆนะคะคันนี้ไม่ต้องผิดหวังเลยใครได้ไปนะคะ นี่ปรับอุณหภูมิหรือว่าปรับพัดลมได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากให้ดูหัวเกียร์มาก ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้นี่ มาแบบเดิมๆเลย ไม่มีรอยชำรุดหรือว่ารอยขีดข่วนเลยนะคะ ที่บังแดดเนาะที่บังแดดสองฝั่งนะคะ ก็จะมีกระจก นี่ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2G เนาะ ปี 2015 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 86 แรงม้านะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรได้บ้างนะคะ E20 ก็เติมได้นะคะ เบนซิน 91 95 ก็เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะคะเดี๋ยวซูมดูให้กันชัดๆเลยว่าน็อตนะคะ ยังมาจากโรงงานแบบเดิมๆนะคะ ไม่เคยขยับสักจุดนะคะคันนี้ ซูมเลยค่ะ นี่เลย อ่ะ คันนี้นะคะ บอกราคากันเลยดีกว่าว่าราคาประมาณเท่าไหร่ หลังจากดูห้องเครื่องไปแล้วนะคะ ทุกคนคงอยากจะทราบว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้ Toyota Yaris 1.2G ปี 2015 นะคะ ราคา 299,000 บาท 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถใหม่ตอนนั้นนะคะ ที่เปิดตัวออกมาเลยเนี่ย ราคา 599,000 บาท ตีไปประมาณ 600,000 เนาะ นี่ประหยัดจากรถใหม่ไป 300,000 แถมสภาพเหมือนป้ายแดงไมล์น้อยมือเดียวอีกต่างหากหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ราคาแล้วก็คันนี้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 0626429451 0626429451 นะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้นะคะ ไมล์ 17,000 กว่ากิโล ไมล์แท้ไมล์เดิม ถ้าไม่แท้เอามาคืนมุกได้เลยค่ะ ติดต่อมุกได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ